สวัสดีครับผม Peach Eternal และนี่คือรีวิว Real Grade Zaku II Johnny Ridden นะครับผม ก็มาถึงคิวกันพลาตัวสุดท้ายที่เราเคยโหวตกันไว้ในเดือนเมษายนนะครับ เจ้าซาคุจอห์นนี่นั่นเอง ถือเป็นหนึ่งในตัวที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะครับ เสมอไปกับตัว a s t r e n o Name ที่ สี่ คะแนนนะ แต่เนื่องจากว่ามันมีพวกตัวออกใหม่เนี่ยมากันเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำรีวิวเจ้าตัวนี้สักทีนะ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยประกอบเสร็จเอาไว้ก็นานสักพักแล้ว ประเด็นก็คือมีคุณผู้ชม inbox มาถามผมเยอะนะครับว่าเมื่อไหร่จะรีวิวซาคุจอห์นนี่สักที ผมก็เฮ้ยตัวนี้เนี่ยมันได้คะแนนค่อนข้างน้อยนะ ผมไม่คิดว่าจะมีคุณผู้ชมอยากดูกันมากขนาดนี้เนี่ยอ่ะวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวมันสักทีนะครับ ซึ่งซาคุจอห์นนี่ตัวนี้นะครับผมเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักเรื่องราวหรือว่าประวัติอะไรของมันมาก่อนเลยนะ ที่เกิดอยากได้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเห็นมันโผล่ในเกมนะครับ ในเกมเนี่ยสีมันเด่นแล้วก็มีท่าโจมตีที่ดูค่อนข้างเท่นะครับ ผมก็เลยอยากจะซื้อมาสะสมนะ แล้วก็พบว่ามันเป็นหนึ่งในกันพลาที่หาค่อนข้างยากในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าไม่ถูก Bandai restock มานานหลายปีแล้วนั่นเอง คือ Bandai นะครับมัน restock มาแต่พวกไอซาคุของชาตัวสีชมพูครับ แล้วก็ซาคุเขียวนะ ขยันรีจนของมันล้นตลาดเลยนะครับ แต่ว่าไม่รีซาคุจอนนี่ผมก็งงกับพวกเขาเหมือนกัน อืมจนสุดท้ายเนี่ยผมก็ไปหาซื้อมาได้นะครับ จากในกลุ่มกันดั้มมาร์เก็ตนะ ก็ได้มาราคาถือว่าแพงกว่าปกตินิดนึงนะครับ แต่ก็ยังถือว่าพอรับได้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้าซาคุจอนนี่ตัวนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยมันสวยแล้วก็เท่ขนาดไหนไปชมกันเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาขนมอร่อยๆไว้ทานเล่น ทางร้านมาการูนนะครับเขาก็มีขนมให้เลือกถึงสามแบบเลยทั้งปังเนยกรอบ ปังเนยกระเทียม ปังพริกเผาหมูหยองนะครับ ราคาเพียงถุงละแค่ สามสิบห้าบาท สามถุงหนึ่งร้อย ถ้าสั่งซื้อในช่วงนี้นะครับ มีโปรโมชั่นฟรีค่าจัดส่งอีกด้วย หากท่านใดสนใจนะครับ ผมก็ได้ทิ้งลิงก์ของทางร้านเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ หรือสามารถสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ไปสั่งซื้อทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับ อร่อยจริง ผมลองแล้วแนะนำเลย โอเค มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้าซาคุจอนี่ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งพอเปิดมาเนี่ยผมก็จับมันยืนไว้บนฐาน Action Base เลยนะครับ เพราะว่ากันพลาตัวนี้มีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักนะครับ ที่เทไปทางด้านหลังค่อนข้างเยอะบวกกับที่บริเวณส้นเท้าของมันเนี่ยส้นเท้ามันสั้นเกินไปนะครับทำให้หุ่นเนี่ยชอบล้มหงายหลังนะ ผมก็จับมันไว้บนเบสซะเลยสำหรับการประกอบนะครับซาคุจอนี่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Real Grade ในยุคแรกนะครับ เนื่องจากว่ามันย้อมมาจากชาซาคุแล้วก็ซาคุสีเขียวนะครับ ที่จะมีเป็นชิ้นส่วนโครงในสำเร็จมาให้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเรื่องการประกอบโครงในเนี่ยตัวพวกนี้ก็จะค่อนข้างประหยัดเวลา การประกอบต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะละเอียดซับซ้อนนะ ต่อสนุกใช้ได้ แต่มีจุดที่เป็นพวก part ชิ้นเล็กๆบอบบางค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะพวก part โครงในทั้งหลายเนี่ย ถ้าเกิดคุณประกอบแรงเกินไปนะครับ มันอาจจะขึ้นฝ้าได้นะ ก็ควรระวังด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ควรระวังก็คือบรรดา part โครงสำเร็จทั้งหลายเนี่ย ตามคู่มือเขาจะให้บิดบิดหรือว่าหมุนๆตามนะครับ ก็ควรดูตามคู่มือให้ดีนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดบิดพลาดเนี่ยอาจจะทำให้ชิ้นส่วนหักไปเลยก็ได้เหมือนกัน และมีจุดประกอบที่ผมรู้สึกค่อนข้างเบื่อเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็คือไอ้พวกท่อพลังงานทั้งหลายตามตัวของมันเนี่ย มันประกอบค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องมาร้อยข้อปล้องของมันเข้าไปทีละข้อทีละข้อทีละเส้นเนี่ย กว่าจะเสร็จทั้งตัวนะครับ เป็นสิบสิบอันเลย อืม แถมต้องมาเฉือนเก็บแผลมันให้ครบทุกอันด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยก็แผลค่อนข้างจะชัดมาก และที่สำคัญนะครับ ผมอยากจะเตือนไว้เลยก็คือ ตอนคุณตัดชิ้นส่วนไอ้ข้อปล้องพวกนี้ออกมาเนี่ย ควรหาเป็นถ้วยอะไรก็ได้เล็กๆนะครับ มาใส่มันไว้เลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดกลิ้งตกโต๊ะไปเนี่ย แล้วหาไม่เจอนะครับ ก็จบเลย ส่วนแผลเกจตัวนี้นะครับ ตัวนี้มี undergauge ด้วยนะ รู้สึกว่าจะแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งตัวเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห โคตรน้อยเลย <laughs> แล้วก็แผลเกจตัวนี้เนี่ยใหญ่มากนะครับ แถมชอบอยู่ในจุดเด่นๆซะด้วยนะครับ ไม่หลบมุมนะ อืม อีกทั้งพลาสติกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแข็งนะครับ โดยเฉพาะพวกแผงสีแดงแล้วก็แผงสีดำนะครับ ก็ยิ่งทำให้การเก็บงานเนี่ย มันใช้เวลาแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยเลย ส่วนสติกเกอร์นะครับ ก็ได้มาแผ่นไม่ใหญ่มากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น detail highlight นะครับ ตามข้อต่อตามข้อพับต่างๆนะ แปะไม่ได้ยากอะไรมาก แล้วก็ที่เหลือจะเป็นสติกเกอร์ decal ลวดลายนะครับ แปะตามตัว อืม แต่หลังจากที่ผมได้แปะสติกเกอร์ decal ของตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเนียนเลยนะครับ ผมว่าตัวนี้เนี่ยซื้อเป็น decal น้ำนะครับ มาแปะเพิ่มเนี่ยน่าจะ work กว่า สำหรับข้อมูลคร่าวๆนะครับ Zaku สอง Johnny Ridden เป็น mobile suit จากภาค MSV นะครับ โดยซาคุตัวนี้เนี่ยมีชื่อเดิมๆว่า Zaku สอง High Mobility Type นะครับ เป็นซาคุสองรุ่นทดสอบที่ผลิตขึ้นจำกัดจำนวนเพียงสี่เครื่องเท่านั้นนะ โดยความพิเศษของมันเนี่ยก็คือเป็นซาคุที่ออกแบบมาเพื่อเน้นความเร็วเป็นหลักนะครับ ทำให้มีการติดตั้ง booster ขนาดใหญ่เข้าไปที่บริเวณขาทั้งสองข้าง บวกกับแพ็คหลังก็ถูกปรับปรุงให้เพิ่มความเสถียรมากขึ้น จนกลายเป็น mobile suit ที่มีความเร็วและความคล่องตัวสูงกว่าซาคุรุ่นทั่วไปเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยซาคุรุ่นต้นแบบพวกนี้นะครับจะถูกมอบให้แก่นักบินฝ่ายซีออนที่มีความสามารถสูงหรือสร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมเท่านั้น โดยหนึ่งในสี่คนที่ได้รับซาคุตัวนี้ไปขับนะครับก็คือ Johnny Ridden สุดยอด ace pilot ของฝ่ายซีออนผู้มีฉายาว่า Red Blitz หรือ Crimson Lightning โดยจอห์นนี่นั้นมีฝีมือการขับ mobile suit ที่เทพมากๆจนถูกคนในกองทัพนำไปเปรียบเทียบนะครับว่าเขาเป็นคู่แข่งกับชาอัสนาเบิลเลยทีเดียว แต่หลังจากจบสงครามหนึ่งปีนะครับ จอห์นนี่ก็ถูกระบุว่าสูญหายระหว่างปฏิบัติหน้าที่ และไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย เป็นการปิดฉากตำนานสายฟ้าสีแดงลงอย่างน่าเสียดายเลยนะครับ หรือเปล่า โอเค มาดูในส่วน detail กันบ้างนะครับสำหรับ Zaku II Johnny Ridden ตัวนี้นะครับ ว้าว ซาคุเนี่ยพอมันเป็นสีแดงแล้วมันดูสวยงามมากๆเลยนะ แต่แบบตัวอย่างตัวของชาเนี่ยจริงๆทีแรกเขาก็จะให้มันเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แต่ว่าเห็น ในยุคนั้นเนี่ยทีม Anime นะครับทีมทำเนี่ยเขาสื่อสารกันผิดพลาดนะครับ ก็เลยออกมาเป็นตัวสีชมพูแทนนะ ตัวที่ได้อานิสงส์เป็นสีแดงเนี่ยก็เลยกลายเป็นตัว Johnny Ridden นะครับ สำหรับตัวเวอร์ชัน Real Grade เนี่ยมันก็มีการเพิ่ม detail รายละเอียดตามชิ้นส่วนมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ยิบย่อยเต็มไปหมดเลย อ่าและนี่ก็คือจุดที่ผมบอกว่ารู้สึกเบื่อเวลาประกอบนะครับ ก็คือไอสายพลังงานตามตัวมันเนี่ยอ่าอย่างอันนี้เนี่ยเป็นตรงขานะครับ คือเส้นข้างในเนี่ยมันจะเป็นสปริงเหล็กนะครับผมแล้วเราก็เอาท่อปล้องพลาสติกเนี่ยค่อยๆร้อยเข้าไปทีละอันทีละอันนะ กว่าจะเสร็จเนี่ยมี ตรงบริเวณเอวแล้วก็ที่บริเวณหัวนะครับ คือไอการร้อยแบบนี้เนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่นะครับ ก็คือว่าเวลาเราขยับหรือว่าพับขาเนี่ยมันก็จะเอียงตามไปด้วยอย่างเป็นธรรมชาตินะ แต่ สำหรับผมเนี่ยผมชอบแบบ high grade มากกว่าที่เขาให้เป็นท่อแบบท่อสำเร็จมาเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาอืม แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบชอบเก็บงานค่อยๆทำค่อยๆประกอบไปเรื่อยๆเนี่ย คุณน่าจะชอบนะ ตรงนี้เป็นส่วนแพ็คหลังนะครับ คุณจะเห็นว่ามี detail รายละเอียดยิบย่อยเยอะมากเลยนะ น่าตัดเส้นมากเลยตรงนี้ แล้วก็ด้วยความที่กันพลาตัวนี้เนี่ยมันเป็นสีเข้มทั้งตัวนะครับ ก็พอแปะสติกเกอร์ที่เขาเข้าไปเนี่ย คุณจะเห็นว่า ลวดลายของมันดูไม่ค่อยเนียนนะครับ ดูลอยๆนะ ผมถึงได้บอกไงว่าควรซื้อเป็น decal น้ำเนี่ยมาแปะแทนผมว่าน่าจะดูสวยกว่านี้นะครับ โอเค มาดูในส่วนจุดขยับกันบ้างนะครับ ซึ่งเจ้าซาคุตัวนี้เนี่ยก็ no พี ซี ทั่วทั้งตัวเลยนะครับ ตามภาษา Real Grade ทั่วไป แต่เนื่องจากว่ามันเป็น Real Grade ในยุคแรกๆนะครับ ข้อต่อของมันเนี่ยก็รู้ๆกันนะว่า <laughs> ไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวลองขยับเล่นกันเลย โอเค เริ่มจากส่วนหัวนะครับ เงย ปึ๊บ ก้ม หมุนซ้าย หมุนขวา ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะครับ เอียงได้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ขยับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วก็ความพิเศษเนี่ยก็คือเวลาเราหันหัวมันนะครับ ลูกตาเนี่ยสีชมพูเนี่ยมันจะขยับตามไปด้วยนะ แบบนี้เลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เป็นส่วนแขนนะครับ เกราะไหล่ตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดออกมาได้ อ่า อีกจังหวะหนึ่งนะครับ ทำให้เรากางขึ้นหรือว่าพับลงก็ได้ หรือจะหมุนโดยรอบนะครับ นี่ โอเค ค่อนข้างฝืดนะ ส่วนตรงหัวไหล่นะครับ สามารถกางขึ้นนี่ได้ประมาณนี้เลย สุดแล้ว หมุนโดยรอบ ปึ๊บ โอเค แล้วก็มีเป็น Butterfly Joint นะครับ ทำให้ ดันไปข้างหลังแล้วก็ดันมาข้างหน้าได้เอียงแบบนี้ ทีนี้เป็นตัวแขนนะครับ แขนหมุนปึ๊บโดยรอบ งอข้อศอกปึ๊บนี่ได้แบบนี้นะครับ และสุดท้ายข้อมือสามารถเอียงซ้ายขวาได้เล็กน้อยนะครับ ขยับขึ้นลง หมุนปึ๊บโดยรอบสำหรับข้อต่อบริเวณไหล่แล้วก็แขนเนี่ยผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ รู้สึกได้นะว่าเวลาขยับเล่นเนี่ยมันจะค่อนข้างลื่นนะครับ ทีนี้เป็นส่วนลำตัวนะครับสำหรับลำตัวทีแรกเนี่ยมันจะขยับไม่ค่อยได้นะครับ มันจะติดนู่นติดนี่นะ ให้เราทำการงัดชิ้นตรงท้องมันขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยปึ๊บอ่าพอเปิดแล้วคราวนี้เราจะสามารถเงยขึ้นหรือว่างอตัวมาข้างหน้าได้แบบนี้เลยนะครับ โอเค หมุนปึ๊บปึ๊บอ่ามันติดนะหมุนได้ไม่โดยรอบนะครับ เอียงปึ๊บปึ๊บโอเคสำหรับช่วงลำตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างมีปัญหาที่สุดของเจ้าซาคูตัวนี้เลยนะครับ คือมันแบบมันด็อกแดกมากเลยนะ มันไม่มีความฝืดไม่มีความมั่นคงอะไรเลย ก็น่าเสียดายนะครับ น่าจะทำมาให้แข็งแรงมากกว่านี้ ทีนี้เป็นส่วนกระโปรงนะครับ กระโปรงหน้าสามารถเปิดขึ้นได้ แล้วก็ขยับเอียงซ้ายขวาได้เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นบอลจอยนะ อ่าโอเค แล้วก็กระโปรงข้างนะครับ สามารถดันขึ้นดันลงได้เล็กน้อย ดันมาข้างหน้าได้เล็กน้อย แล้วก็กางขึ้นได้เล็กน้อยนะครับ มีแต่เล็กน้อย <laughs> โอเค แล้วก็กระโปรงหลังนะครับ เปิดขึ้น พับลง อ่า แล้วก็จุดนี้เนี่ยจะใช้ในการเก็บขวานนะครับ ซึ่งสามารถเลือกติดได้ทั้งกระโปรงหลังหรือว่ากระโปรงข้างก็ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยทั้งสองข้างเลย โอเค ทีนี้มาดูส่วนขาบ้างนะครับ เนื่องจากว่ากระโปรงข้างมันเนี่ยมันอ้าได้น้อยนะครับ ผมก็เลยแกะออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวติดทีหลัง อืม เอ่อสำหรับขานะครับ โคนขาสามารถหมุนไปทางด้านข้างนะครับ โอ้โห ฝืดมาก โคนขาจุดนี้ อืม ต้องออกแรงเยอะเลยนะครับ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ลองเตะไปข้างหน้านะ ปึ๊บ อ่า เตะได้ประมาณนี้นะครับ เตะไปข้างหลัง ปึ๊บ อ่า ติดกระโปรงข้างแล้ว กางขา ปึ๊บ อ่า กางขาได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ลองงอเข่านะครับ อ่า งอ ปึ๊บ อ่า จะเห็นว่ากรอบบริเวณต้นขาเนี่ยจะขยับตามการงอด้วยนะครับ โอเค ปึ๊บ อ่ะ รู้สึกว่าจะงอได้สุดแค่ประมาณนี้นะครับ อืม ดันกลับ ปึ๊บ อ่า ดังแกรก ส่วนตรงเท้านะครับ ก็ขยับอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ก็มีดันมาข้างหน้า ดันไปข้างหลัง เอียงได้เล็กน้อยนะครับ หมุน อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ตัวเท้านะครับ สามารถพับได้จังหวะหนึ่งนี่ พับตรงหน้าเท้าได้เล็กน้อยเท่านั้น <laughs> อ่าแล้วก็ที่ด้านหลังนะครับ จะมีเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหางเสือใช่ไหมอืมมีทั้งหมดสี่ สี่ชิ้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่สามารถขยับขึ้นลงได้ทุกชิ้นเลยนะครับนี่แบบนี้ แต่ว่าควรจับเล่นแบบระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างจะบอบบาง อ่าสุดท้ายนะครับก็คือบริเวณแพ็คหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยไอแท่งสีดำๆนะครับ สามารถดันขึ้นดันลงได้เล็กน้อยนะครับ ผมอ่าควรระวังด้วยนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างจะบอบบางนะอืม อ่าแล้วก็บริเวณหางเสือตรงแพ็คหลังนะครับสองข้างก็สามารถเอียงขึ้นเอียงลงได้อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นตรง booster นะครับของแพ็คหลังสามารถ ขยับขึ้นขยับลงได้ประมาณนี้นะครับ สรุปนะครับสำหรับข้อต่อของซาคุไรเดนตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ จุดที่ผมรู้สึกว่ามันแน่นโอเคเนี่ยมีแค่หัวแพ็คหลังโคนขาแล้วก็หัวเข่านะครับ นอกนั้นลื่นอืม คือเจ้าตัวนี้เนี่ยผมได้จับมันถือบาซูก้านะครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตู้โชว์นะ พอกลับมาดูอีกทีหนึ่งปรากฏว่า หัวไหล่มันเนี่ยตกลงมาแล้ว แล้วก็เอวนะครับ มันเอียงไปทางด้านที่ถือบาซูก้าด้วยนะ แสดงให้เห็นว่าข้อต่อของมันเนี่ยไม่ค่อยโอเคนะครับ แต่ผมก็เข้าใจนะครับ ด้วยความที่มันเป็น Real Grade ยุคแรกๆนะครับ มันก็จะแข็งแรงสู้ Real Grade ยุคใหม่ๆไม่ได้ ฉะนั้นคะแนนข้อต่อของซาคุตัวนี้ผมให้ที่ หก คะแนนละกันนะครับ โอเค มาดูในส่วนอาวุธกันบ้างนะครับสำหรับอาวุธอย่างแรกนะครับ ก็คือปืน machine gun นั่นเองนะครับสุดยอดอาวุธยิงระยะไกลของหุ่นตระกูลซาคุนะครับ รูปร่างเนี่ยจะเหมือนกับ ปืนกลในยุคโบราณนะอืมก็ดูแปลกๆดีนะครับ โดยปืนกลอันนี้นะครับ ก็จะมีกิมมิคอยู่พอสมควรเลย อย่างแรกนะครับ ก็คือสามารถถอด magazine ของมัน ปึ๊บออกมาได้นะครับ แบบนี้เป็นวงกลม โดยเอ่อไอ part magazine เนี่ยเขาแยกเป็น detail ลูกกระสุนมาให้ด้วยนะครับ ข้างในแต่ว่าพอผมปิดฝาเข้าไปแล้วเนี่ย มันงัดไม่ออกนะครับ ก็เลยไม่ได้แกะโชว์ให้ดูนะ ต่อไปนะครับก็คือศูนย์เล็งเนี่ยสามารถที่จะดันไปทางซ้ายทางขวาได้นะครับนี่แบบนี้ โอเค แล้วก็ด้ามจับที่สองนะครับ ก็สามารถดันไปซ้ายขวาได้เช่นกันปึ๊บ อ่าแบบนี้นะครับ เอาไว้ถือประคองยิง แล้วก็กิมมิคสุดท้ายนะครับ ก็คือที่ด้ามจับปืนตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนกับ เอ่อเดือยสลักนะครับ ดันขึ้นมาแล้วก็ใช้ติดไปที่มือของซาคุได้มั่นคงมากขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าของผมเนี่ย มันหักไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมติด เอ่อปืนกับมือมันไปรอบนึงนะครับ แต่ว่าพอแกะออกมาเนี่ยไอตัวล็อกตรงนี้เนี่ยมันหักไปเลยนะครับ นี่ เศษซากอารยธรรมนะฮะ <laughs> หักเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นก็เตือนคุณผู้ชมไว้นะครับ ว่าให้ระวังในจุดนี้ อาวุธต่อไปนะครับก็คือ Heat Hawk หรือว่าขวานความร้อนนะครับ เอาไปใช้ในการฟาดฟันโจมตีศัตรูในระยะประชิดนะครับ ถือว่าเป็น อาวุธ signature ของหุ่นตระกูลซาคุเลยนะ ต้องมีกันทุกตัว โดยเจ้าขวานอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีกิมมิคอะไรมากมายนะครับ ก็แค่เอาไปเสียบไว้ที่มือของตัวหุ่นหรือว่าเวลาจะเก็บเนี่ยก็เอาไปติดไว้ที่ตรงกระโปรงหลังได้นะครับ อาวุธต่อไปนะครับก็คือบาซูก้านั่นเองนะครับ หรือว่าเครื่องยิงจรวดนะอ่าก็ใช้ยิงทำลายเกราะศัตรูนะครับ โดยเจ้าบาซูก้าเนี่ยก็มีกิมมิคอยู่พอสมควรนะครับ อย่างแรกก็คือด้ามจับเสริมนะครับ สามารถดันขึ้นดันลงได้แบบนี้ scope ก็สามารถดันขึ้นดันลงได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ สุดท้ายคือที่บริเวณด้ามจับตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นเดือยสลักล็อกนะครับ สามารถพับเก็บได้อ่าแล้วก็ติดเข้าไปที่มือหุ่นนะครับ เพื่อความมั่นคง และอาวุธอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ Giant Bazooka นั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับบาซูก้ากระบอกเมื่อกี้แหละเพียงแต่ว่ากระบอกใหญ่กว่า แล้วก็พลังทำลายล้างสูงกว่านะครับ โดยกิมมิคของมันเนี่ยอย่างแรกนะครับก็คือที่ปากกระบอกเนี่ยจะมีเป็นเหมือนกับห่วงเหล็กนะครับ สามารถพับขึ้นพับลงแบบนี้ได้ แล้วก็กิมมิคที่สองนะครับคือด้ามจับอันนี้สามารถดันขึ้นดันลงได้เช่นกัน แล้วก็ scope นะครับก็ดันขึ้นดันลงได้เช่นกัน แถมสามารถเปิดที่ปิดเลนส์กล้องออกมาได้ด้วยนะครับ ปึ๊บนี่ เปิดออกมาก็จะเป็น part ใสนะครับ clear color ปิด โอเค แล้วก็กิมมิคสุดท้ายนะครับ คือด้ามจับหลักเนี่ยสามารถ ปรับระดับได้นะครับนี่ ดันขึ้นดันลงเอียง ประมาณนี้ ส่วนของแถมเหลือๆนะครับ ก็จะได้มืออะไหล่มาอีกสองคู่นะครับ โดยเป็นแบบกำปืนแล้วก็แบบแบมือนะ ส่วนคู่ที่สามเนี่ยจะเป็นแบบกำหมัดสนิทนะครับ ผมติดเอาไว้ที่ตัวหุ่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีเป็นพวก part เล็กๆยิบย่อยนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะอ่า แล้วก็มีเหลือๆอยู่บนแผงบ้าง แต่ว่าผมไม่ได้ตัดออกมานะครับ และของแถมอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือ figure นักบิน Johnny Ridden ขนาดหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ นี่ตัวสีแดงๆเท่นะ ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของ Real Grade ยุคเก่านะครับ ที่เขาจะให้ figure นักบินแบบนี้มาด้วยนะ ผมชอบสะสม แต่ว่าพอเป็น Real Grade ยุคใหม่เนี่ยเขาไม่ให้แล้วนะครับ น่าเสียดาย โอเค ทีนี้มาดูกิมมิคกันบ้างนะครับ ซึ่งกิมมิคแรกเนี่ยก็คือมันมี cockpit ด้วยนะครับ โดย cockpit จะอยู่ที่บริเวณหน้าอกทางด้านซ้ายนะครับ ให้เราทำการ งัด ประตูมันขึ้นมา ปึ๊บ อ่า แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นเก้าอี้ขับนักบินนะครับ อยู่ข้างในนะ อ่า แต่ว่าไม่มีนักบินอยู่ด้วยนะครับ และกิมมิคอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือเขาได้ให้ part ชิ้นนี้มานะครับ อ่า เป็น part พิเศษเพื่อติดตั้งเอาไว้ที่บริเวณไหล่ขวานะครับ จะได้เอาบรรดาอาวุธเนี่ยเข้าไปเก็บที่ไหล่ขวานะครับ โอเค เดี๋ยวลองติดตั้งกันเลย อ่ะพอติดตั้งเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือมันก็ดูเท่ดูอลังการนะ แต่ว่าไม่คำนึงถึงข้อต่อเลยนะครับ <laughs> ว่า มันจะรับไหวหรือเปล่านะเนี่ย โอเค ทีนี้พูดถึงความสูงกันบ้างนะครับสำหรับซาคุจอห์นนี่นะครับ ความสูงจากเท้าถึงเขาของมันนะครับ ไม่รวมฐานนะ จะสูงที่ ประมาณ สิบสามจุดห้า เซนนะครับ High Grade Zaku Amazing High Grade Amazing Barbatos Lupus วี เอฟ สิบเก้า ไข่ฝ่าย Valkyrie High Grade Daryl Bade Real Grade Gundam สองจุดศูนย์ โอเค มาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีอย่างแรกเลยก็คือความเท่ของมันนะครับ คือหุ่นตระกูลซาคุเนี่ยผมเชื่อว่าสาวกกันพลานะครับ ต้องมีติดบ้านไว้อย่างน้อยคนละหนึ่งตัวนะ เพื่อเสริมบารมีให้กันและกันกับตัวกันดั้มนะครับ อีกทั้งนี่เป็นซาคุของ Ace Pilot ระดับตำนานของฝ่ายซีออนนะครับ Johnny Ridden นั่นเองก็มีสีประจำตัวเป็นสีแดงสดนะครับ ดูเท่สวยงามเข้าไปใหญ่ ส่วนในเรื่องการประกอบนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ทำรายละเอียดซับซ้อนกำลังสนุกเลยนะครับ แต่ผมไม่แนะนำสำหรับผู้เล่นมือใหม่สักเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่า พลาสติกโครงในเนี่ยมันค่อนข้างจะบอบบางนะครับ บวกกับมีชิ้นส่วนเล็กๆยิบย่อยที่ถ้าเกิดกระเด็นหลุดมือแล้วหายไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียอารมณ์กันได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะลองอันนี้ก็ไม่ว่ากัน อีกทั้งเจ้าตัวนี้ได้อาวุธมาเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คืออะไรก็ตามที่ซาคุมันควรจะได้เนี่ย เจ้าตัวนี้มีเกือบครบนะครับ ขาดไปแค่ระเบิดมือนะ ไม่งั้นเนี่ยจะ perfect แล้ว และข้อดีอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือเขาให้สติกเกอร์ decal มาแปะเพื่อเพิ่มความสมจริงนะครับ แต่ผมคิดว่าสติกเกอร์อันนี้เนี่ยมันแปะไม่ค่อยเนียนนะครับ ควรไปใช้เป็น decal น้ำเนี่ยน่าจะดีกว่านะ ทีนี้พูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของรอยเกจของมันที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ คือเจ้าซาคุตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ผมต่อมันเอาไว้ค่อนข้างนานนะครับ ผมก็เลยลืมไปบ้างว่าเกจตรงไหนเนี่ยมันใหญ่มาก แต่มันมีอยู่สองจุดนะครับที่ผมจำไม่ลืมเลยก็คือไอสายพลังงานเนี่ยข้อปล้องแต่ละข้อนะครับ คุณต้องเก็บแผลนับไปดิมีกี่อันนะอ่า แล้วก็สุดท้ายนะครับ คือบริเวณเท้าเนี่ยแผลเกจผมใช้คำว่าฝันร้ายเลย และข้อเสียอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือข้อต่อของมันไม่ค่อยจะแข็งแรงเอาซะเลยนะครับ จุดที่ผมรู้สึกว่าเป็นปัญหามากๆเนี่ยก็คือบริเวณเอวแล้วก็หัวไหล่นะครับ ที่หลวมอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมไม่ค่อยโอเคนะครับ ก็คือส้นเท้าของมันเนี่ยมันสั้นเกินไปครับ คือตัวหุ่นเนี่ยน้ำหนักมันเทไปทางด้านหลังซะเยอะนะครับ แล้ว ส้นเท้ามันสั้นอีกก็ทำให้มันชอบล้มหงายหลังนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเกิดคุณจัดท่าให้มันยืนดีๆเนี่ย มันก็พอจะยืนได้อยู่นะครับ แต่ว่าผมเอาชัวร์นะก็จัดให้มันอยู่บน base ไปเลย สำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับ Real Grade Zaku สอง Johnny Ridden ตัวนี้นะครับ ก็คือ แปด คะแนนนะครับผม สรุปนะครับสำหรับ Zaku II Johnny Ridden ตัวนี้เนี่ยมันก็ประกอบออกมาดูค่อนข้างสวยงามมากนะครับแต่ติดปัญหาเรื่องของความแข็งแรงของมันเนี่ยที่ผมว่าไม่ค่อยโอเคนะคือถ้าเกิดคุณเป็นสายแบบ ต่อเสร็จแล้วให้กันพายืนนิ่งๆแบบผมเนี่ยก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นสายจับมันโพสท่าเล่นนู่นเล่นนี่เนี่ยโอ้โหปัญหาออกเลยนะครับโดยเฉพาะไหล่แล้วก็เอวแต่ถ้าคุณเป็นสาวกโมโนอายแล้วก็อวย Johnny Ridden เหมือนกับผมเนี่ย Zaku สองตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Real Grade ตัวที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ส่วนในเรื่องราคานะครับซาคุจอห์นนี่ตัวนี้เนี่ยราคาเดิมๆนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นตัวหายากนะครับราคาก็เลยขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ซื้อมาราคาประมาณนี้แหละพอๆกับในห้างเลย อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Zaku II Johnny Ridden ตัวนี้นะครับคือแต่เดิมเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้จักนะครับว่าจอห์นนี่เนี่ยเขาเป็นใครนะแต่ว่าเห็นชื่อเขาไปปรากฏอยู่บนกล่องกันพลาค่อนข้างบ่อยนะครับอย่าง Master Grade ซาคุจอห์นนี่เกลกุ๊กจอห์นนี่ไรเดนอะไรแบบนี้เนี่ย จนผมมีโอกาสได้ซื้อ Real Grade ตัวนี้มาเนี่ยก็ได้ไปหาข้อมูลนะครับว่าไอ้จอห์นนี่เนี่ยเขาเป็นใครก็ถึงบางอ้อสักที สำหรับรีวิวตัวต่อไปนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำตัวไหนนะครับตอนนี้เนี่ยที่มีดองไว้ก็มีตัว High Grade Gun Node Real Grade Perfect Strike แล้วก็ High Grade Tri-Edge Gundam นะครับก็คิดว่าคงจะเป็นหนึ่งในสามตัวนี้นะถ้ายังไงก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันเอาไว้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ